ผู้หญิงหรือผู้ชายคนใด นอนอยู่ ตื่นขึ้นมา ฝันเห็นจักรยาน หรือว่าได้ขับขี่จักรยาน เพิ่นว่าสิได้เดินทางไกลไปในที่ต่างๆ หรือมีการโยกย้ายที่อยู่ หรือที่ทำงาน เลขนำโชค เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดหก สามแปด สามเก้า สามหก สามสอง